เคยสงสัยไหมครับว่า อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้บาร์เซโลนากลายเป็นมหาอำนาจลูกหนังอย่างทุกวันนี้ คำตอบอยู่ในค่ำคืนประวัติศาสตร์ที่สนามเวมบลีย์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ เสียงเชียร์กระหึ่ม นักเตะบาร์เซโลนากอดกันกลมดิกกลางสนาม นี่ไม่ใช่แค่การฉลองแชมป์ธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของตำนาน Dream Team ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์บาร์เซโลนาไปตลอดกาล เรื่องราวของโยฮัน ครัฟฟ์และบาร์เซโลนานี่มันไม่ใช่แค่ฟุตบอล แต่มันคือการปฏิวัติวงการเลยทีเดียว ย้อนกลับไปแค่ สี่ ปีก่อนหน้านั้นนะ บาร์ซ่านี่คนละเรื่องเลยครับท่านผู้ฟัง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นี่สโมสรกำลังวิกฤตหนัก ทั้งฟอร์มตก ทั้งขัดแย้งภายใน สิบสี่ ปีที่ผ่านมาได้แชมป์ลีกแค่สมัยเดียวเองนะ คิดดู สถานการณ์มันเลวร้ายถึงขั้นที่นักเตะชุดใหญ่ต้องลุกฮือประท้วงผู้บริหารในเหตุการณ์ที่เรียกว่ากบฏเฮสเพเรีย เพื่อเรียกร้องให้ประธานสโมสรลาออก ลองนึกภาพดูสิครับว่าสโมสรมันระส่ำระสายขนาดไหน มันต้องการการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลยจริง ๆ และโจเซฟ นุนเยส ประธานสโมสรตอนนั้น ก็ตัดสินใจทุ่มไพ่ใบสำคัญเลยครับ ดึงโยฮัน ครัฟฟ์วัย สี่สิบเอ็ด ปีกลับคัมป์นู ครัฟฟ์เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะ เขาคือตำนานนักเตะที่เคยพาบาร์ซ่าคว้าแชมป์มาแล้ว วันที่ สี่ พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครัฟฟ์มาพร้อมคำประกาศที่โคตรมั่น เราจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เขามาพร้อมวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนสไตล์และวัฒนธรรมสโมสรแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว สิ่งแรกที่ครัฟฟ์ทำคือผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ ปล่อยผู้เล่นเก่าออกไป สิบเจ็ด คน แล้วดึงหน้าใหม่เข้ามา สิบสี่ คน โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่การปรับจูนทีมนะ แต่มันคือการถ่ายเลือดใหม่ทั้งหมด ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนที่บาร์ซ่า แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารนี่แหละครับ ที่ปูทางสู่ความยิ่งใหญ่ ทีมชุดใหม่ค่อยๆต่อจิ๊กซอว์จนกลายเป็น Dream Team ที่กวาดแชมป์และเล่นฟุตบอลได้น่าตื่นตาตื่นใจสุดๆ ครัฟฟ์นำปรัชญาฟุตบอลแบบดัตช์มาเต็มๆ เขาได้รับอิทธิพลจาก Total Football ของรินุส มิเชลส์แล้วเอามาปรับใช้กับบาร์ซ่าแบบถึงพริกถึงขิง ทีมของครัฟฟ์จะเล่นเกมรุกเต็มตัว เน้นการครองบอลและต่อบอลบนพื้นเป็นเอกลักษณ์ ครัฟฟ์นี่โคตรอัจฉริยะ เขาให้นิยามแนวคิดง่ายๆเลยว่า ถ้าเรามีบอลคู่แข่งก็ไม่มี และพวกเขาก็จะยิงเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นลูกทีมเขาต้องครองบอลตลอดเวลา และเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาดเพื่อขับเคลื่อนเกมอยู่เสมอ ในการซ้อม ครัฟฟ์ยังแนะนำการเล่นรองโด ใครที่เคยเห็นบาร์ซ่าซ้อมได้จะคุ้นๆ เป็นการเล่นล้อมวง ส่งบอลกันไปมา คนตรงกลางพยายามแย่งบอล แบบฝึกนี้แหละครับที่กลายเป็นรากฐานการเล่นวันทัชของบาร์ซ่ายุคใหม่ แท็กติกที่เป็นเครื่องหมายการค้าของครัฟฟ์เลยคือ ระบบ สาม สี่ สาม ที่กล้าหาญสุดๆ ตอนนั้นทีมส่วนใหญ่ใช้กองหลัง สี่ คน แต่ครัฟฟ์วางแค่ สาม เพื่อเพิ่มมิดฟิลด์ตรงกลางสนามให้ครองเกมได้แน่นขึ้น เขาให้เหตุผลว่าถ้ามีกองหลัง สี่ คน คุมกองหน้า สอง คน เท่ากับกลางสนามเราเหลือผู้เล่นแค่ หก คน สู้คู่แข่งที่มี แปด คนไม่ได้ ฉะนั้นควรดันผู้เล่นขึ้นมาเติมกลางสนามแทน เขาถึงขั้นพูดติดตลกว่าชอบชนะ ห้าต่อสี่ มากกว่า หนึ่งศูนย์ ด้วยซ้ำ ทีมของเขาเลยบุกแหลก ไม่ค่อยเน้นตั้งรับเท่าไหร่ การเพรสซิ่งก็เป็นหัวใจสำคัญในระบบของครัฟฟ์ด้วย ทันทีที่เสียบอล ผู้เล่นทุกคนต้องช่วยกันไล่บีบพื้นที่เพื่อแย่งบอลคืนมาให้เร็วที่สุด เพื่อให้ทีมกลับมามีบอลและเดินเกมบุกต่อ ด้วยปรัชญาที่ชัดเจนนี้ ครัฟฟ์ก็เริ่มมองหานักเตะที่ใช่ เขาผสมผสานแข้งต่างชาติฝีเท้าระดับโลก กับผู้เล่นสเปนและดาวรุ่งจากลามาเซีย ในแนวรับเขาได้โรนัลด์คูมัน กองหลังดัชเท้าหนัก คูมันนี่ไม่ใช่แค่คุมเกมรับนะ เขายังเติมเกมรุกด้วยลูกยิงไกลและฟรีคิกสุดโหดอีกด้วย แล้วรู้ไหมครับว่าเขานี่แหละครับ คือฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยในนัดชิง หนึ่งเก้าเก้าสอง ด้วย แดนกลางได้จอมทัพชาวเดนมาร์ก ไมเคิล ลาวดาปรฟ คนนี้มีวิสัยทัศน์การจ่ายบอลเป็นเลิศ เติมความพลิ้วไหวและความคิดสร้างสรรค์ให้เกมรุกของทีม ส่วนแนวรุกครัฟไปเจอเพชรเม็ดงามอย่างฮริสโต สตอยคิปคอฟศูนย์หน้าบัลแกเรีย คนนี้ดุดัน พรสวรรค์สูง เล่นได้ทั้งริมเส้นและหน้าต่ำ ทะลุทะลวงและจบสกอร์คมกริบเลย สตอยคิปคอฟนี่บุคลิกดุดันสุดๆ ถึงขั้นเคยโดนแบนสองเดือนเพราะไปเหยียบผู้ตัดสินมาแล้ว แต่ความมุ่งมั่นเลือดหองของเขานี่แหละ ที่ช่วยปลุกเร้าทีมให้กระหายชัยชนะ แล้วที่เด็ดกว่านั้น ไม่นานหลังจากนั้น บาร์ซ่ายุคครัฟฟ์ก็เสริมแนวรุกด้วยเพชฌฆาตจากบราซิล อย่างโรมาริโอ คนนี้มีสัญชาตญาณการทำประตูในกรอบเขตโทษที่เฉียบคมกุสุด แถมลีลาพลิ้วไหวจับทางยาก การมาของโรมาริโอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นี่แหละครับ ที่ทำให้เกมรุกของทีมยิ่งร้อนแรงขึ้นไปอีกเป็นเท่าตัว เขายิงประตูเป็นกอบเป็นกำ จนบาร์ซ่าคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ สี่ ติดต่อกันได้สำเร็จ แถมยังฝากผลงานสุดคลาสสิก ด้วยการยิงแฮตทริก พาทีมถล่มเรอัลมาดริด ห้าต่อศูนย์ ในศึกเอลคลาสิโกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้ทีมพลังหยุ่มและเทคนิคใหม่เอี่ยม บาร์เซโลนาก็เริ่มกลับมาประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรม ถ้วยแรกในยุคของครัฟฟ์คือ European Cup Winners' Cup หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า พวกเขาเอาชนะซัมโดเรีย สองต่อศูนย์ คว้าแชมป์ยุโรปถ้วยเล็กมาครองอันยิ่งใหญ่ มีแฟนบอลกว่า สองหมื่นห้าพัน คนตามไปเชียร์ถึงสวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียว ปีต่อมาก็คว้าแชมป์โกปาเดลเรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งช่วยต่อลมหายใจให้ครัฟฟ์หลังจากที่ฟอร์มในลีกยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ แต่แล้วในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เรื่องราวบทใหม่ก็เปิดฉากขึ้นครับ Dream Team พังงาดคว้าแชมป์ลาลิก้าได้เป็นครั้งแรกในยุคของครัฟฟ์ บาร์เซโลนาภายใต้ครัฟฟ์นี่โค่นความยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดลงได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เปิดยุคทองที่ไม่มีใครคาดคิด จากนั้นพวกเขาก็กวาดแชมป์ลีกสเปน สี่ สมัยติดต่อกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ จารึกชื่อเป็นหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลสเปนเลยทีเดียว สาม ใน สี่ ฤดูกาลนั้นต้องลุ้นแชมป์กันจนถึงนัดสุดท้าย นักเตะบาร์ซ่านี่ต้องยืนรอฟังผลคู่แข่งอย่างใจจดใจจ่อ ภาพจำหนึ่งของยุคนั้นคือ เขายืนล้อมวงฟังวิทยุรายงานผลคู่แข่งกลางสนาม พอได้ยินว่าคู่แข่งพลาดท่าปราชัยเท่านั้นแหละ ก็ระเบิดเฮฉลองแชมป์กันกลางสนามเลย โดยเฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาร์เซโลนาเบียดคว้าแชมป์แบบหวุดหวิดสุดๆ เมื่อเดปอร์ติโวลาโกรุญญาคู่แข่งแย่งแชมป์ยิงจุดโทษพลาดในนาทีสุดท้ายของนัดปิดซีซั่น ส่งผลให้บาร์ซ่าเฉือนขึ้นไปป้องกันแชมป์ได้อย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียว แต่บทพิสูจน์สูงสุดของดรีมทีมจริง ๆ อยู่ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมื่อบาร์เซโลนาภายใต้ครัฟฟ์กรุยทางสู่รอบชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพหรือ ยู เอฟ่า Champions League ในปัจจุบันนี่แหละครับ นัดชิงที่สนามเวมบลีย์บาร์ซ่าเจอซัมโดเรีย ทีมแกร่งจากอิตาลี เกมเสมอกัน ศูนย์ต่อ ศูนย์ ใน เก้าสิบ นาที ต้องต่อเวลาพิเศษ จนกระทั่งนาทีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรนัลด์คูมันนี่แหละครับ ซัดฟรีคิกเต็มข้อบอลพุ่งเสียบตะข่ายให้บาร์เซโลนาออกนำหนึ่งต่อศูนย์ นั่นคือประตูชัยพาทีมเลือดหมูน้ำเงินครองแชมป์ยุโรปสมัยแรกอย่างยิ่งใหญ่ แฟนบอลกว่า สองหมื่นห้าพัน คนตามไปเป็นสักขีพยานถึงขอบสนาม และเมื่อขุนพลบาร์เซโลนากลับถึงแคว้นคาตาลุญญา ก็มีแฟนบอลนับล้านคนออกมาต้อนรับฉลองแชมป์ทั่วเมืองบาร์เซโลนาอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย ตลอดช่วงปีทองนี้ ครอยฟ์พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ไปถึง สิบเอ็ด รายการ ระหว่างปี หนึ่งเก้าแปดแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าหก ทั้งแชมป์ลาลีกา สี่ สมัย แชมป์ยูโรเปียนคัพหนึ่งสมัย โกปาเดเรหนึ่งสมัย ยูฟ่าคัพวินเนอร์สคัพหนึ่งสมัย รวมถึงซูเปอร์คัพและถ้วยอื่น ๆ ทำให้เขากลายเป็นผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในประวัติศาสตร์สโมสรณเวลานั้น สไตล์การเล่นของบาร์ซ่ายุคดรีมทีม โดดเด่นด้วยการต่อบอลวันทัชที่ไหลลื่น การขึ้นเกมรุกที่ดุดันเร้าใจ และยังเปี่ยมด้วยคาแรคเตอร์ผู้ชนะแบบฉบับของลูกทีมครอยฟ์ ด้วยเหตุนี้สื่อสเปนเลยขนานนามบาร์ซ่ายุคต้นยุค เก้าสิบ นี้ว่า Dream Team อย่างแท้จริง เพราะพวกเขาประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ และเล่นฟุตบอลได้สวยงามสนุกตื่นตาตื่นใจในคราวเดียวกัน ทว่าในฟุตบอลความยิ่งใหญ่ใดๆ ก็ไม่จีรังยั่งยืนครับ ปลายฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสามทับเก้าสี่ บาร์เซโลนาของครอยฟ์ผ่านเข้าชิงถ้วยยุโรปอีกสมัย โดยเจอเอซีมิลาน ยอดทีมจากอิตาลีที่สนามโอลิมปิกสเตเดียมกรุงเอเธนส์ เกมนี้หลายฝ่ายมองว่าบาร์ซ่าชุดดรีมทีมเป็นต่อ เพราะมิลานขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายคน แต่ฟาบิโอ คาเปโลกุนซือมิลาน ก็เตรียมทีมมาปิดจุดแข็งของบาร์ซ่าได้อย่างเยี่ยมยอด
ก่อนเกม ครอยฟ์และสื่อคาตาลันต่างมั่นใจว่าบาร์ซ่าเหนือกว่ามิลานที่เน้นเกมรับ และจะคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ สอง ได้แน่ทว่าเมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น ทีมจากสเปนกลับเตือฝันร้าย มิลานใช้การเพรสซิ่งที่ดุดันตัดเกมบาร์ซ่าได้อยู่หมัด และลงโทษแนวรับบาร์ซ่าที่เชื่องช้าด้วยเกมสวนกลับที่เฉียบคม สุดท้ายผลการแข่งขันจบลงอย่างช็อกวงการ บาร์เซโลนาพ่ายมิลานยับเยิน ศูนย์ต่อ สี่ ชวดแชมป์ยุโรปไปแบบเกินความคาดหมาย ความปราชัยในนัดนั้นถูกจดจำไปตลอดกาลว่าเป็นวันที่ Dream Team ถูกคู่แข่งสอนบอลอย่างหมดรูป และมันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าอาณาจักรแห่งความฝันที่โยฮัน ครอยฟ์สร้างมากำลังเดินทางมาถึงบทอวสานแล้วจริง ๆ หลังความพ่ายแพ้ที่เอเธนส์ ครอยฟ์ตัดสินใจผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ เขาเคยสัญญาว่าจะต่อสัญญานักเตะทุกคน ถ้าบาร์ซ่าป้องกันแชมป์ลีกได้ แต่เมื่อทีมแพ้นัดชิงยุโรป ครอยฟ์กลับเลือกโละผู้เล่นตัวหลักหลายคนออก เพื่อสร้างทีมใหม่เกือบยกชุด แกนหลักยุคดรีมทีมก็ทยอยอำลาทีมไป อันโดนีซูมิซาเรตานายทวารกัปตันทีม ไมเคิลเลารุป เพลย์เมเกอร์มันสมอง ที่ไม่พอใจโดนดรอปในนัดชิง และย้ายไปเรอัลมาดริดหลังจบฤดูกาล โชเซ่มารีบาเกโร โชเซ่รามอนอเล็กซังโก แอนโทนีกอยโคชิเอะ และยูริโอซาลินัส ต่างไม่ได้เล่นให้สโมสรอีกเลยหลังนัดชิงที่เอเธนส์ โรมาริโอเองก็ย้ายออกในเดือนมกราคมปี หนึ่งเก้าเก้าห้า หลังมีปัญหากับครอยฟ์ ครอยฟ์ถึงขั้นเหน็บโรมาริโอว่าเขาเก่งไม่เท่าผมหรอก ผมน่ะเก่งทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นดีขึ้น แต่เขาทำได้แค่ยิงประตูเท่านั้น หลังจากนั้นในช่วงซัมเมอร์ คริสตอลสตอยคอฟ โรนัลด์คูมัน และซิกี้เบอร์กิริสไตก็ถูกปล่อยตัวออกไปเช่นกัน เหลือผู้เล่นไม่กี่รายที่ยังอยู่กับทีมอย่างอัลเบิร์ตเฟเร มิเกล อังเคลนาดัน โชเซ่มารีบาเกโร และเป๊ปกวาดิโอลา ฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าสี่ทับเก้าห้า บาร์ซ่าที่ไร้สตาร์หลายคนฟอร์มสะดุดอย่างเห็นได้ชัด แม้ครอยฟ์จะดึงสตาร์ดังหน้าใหม่อย่างโจเก้ฮากี้ โจเก้โปเปสคู และโรเบิร์ตโปรซิเนสกี้เข้ามา แต่กลับไม่สามารถทดแทนความสุดยอดของรุ่นพี่ดรีมทีมได้เลย มีเพียงดาวรุ่งโปรตุเกสลุยส์ฟิโก้ที่โชว์ฟอร์มโดดเด่นและเป็นการเสริมทัพที่เห็นผลในทางบวกเพียงคนเดียวของยุคถ่ายเลือดใหม่ครั้งนี้ โดยรวมแล้วเกมรุกที่เคยดุดันกลับฝืดลงอย่างน่าหายใจ หลายครั้งจากที่เคยชนะ สี่ต่อ สาม กลับเป็นแพ้ สองต่อ สาม สุดท้ายบาร์เซโลนาจบฤดูกาลนั้นแบบมือเปล่า ไม่ได้แชมป์อะไรเลยเป็นครั้งแรกในหลายปี วิกฤตยังลุกลามมาถึงนอกสนาม เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างครอยฟ์กับประธานนูนเยสเสื่อมทรามลงเรื่อยๆ จากที่เคยขัดแย้งกันเงียบๆมาหลายปี กลายเป็นความบาดหมางเปิดเผย ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าหกทับเก้าเจ็ด ซึ่งทีมยังคงไร้โขแชมป์เป็นปีที่ สอง ติดต่อกัน บอร์ดบริหารเริ่มวางแผนเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเฮดโค้ช ก่อนเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาล รองประธานสโมสรจอห์นกัสปาร์ดลงไปพบครอยฟ์ในห้องเตรียมตัวเพื่อพูดคุย แต่สถานการณ์กลับบานปลาย เมื่อครอยฟ์ระเบิดอารมณ์ใส่กัสปาร์ดถึงขั้นเรียกอีกฝ่ายว่าไอ้ยูดาส และเกิดปะทะคารมอย่างรุนแรง สุดท้ายบอร์ดตัดสินใจปลดโยฮันครอยฟ์ออกจากตำแหน่งทันที ก่อนที่ฤดูกาลจะปิดฉากลงเสียอีก การอำลาทีมของครอยฟ์ปิดฉากยุคดรีมทีมลงอย่างไม่สวยงาม แฟนบอลจำนวนมากไม่พอใจและพร้อมใจกันตะโกนก้องสนามว่าครอยฟ์ซี่ นูนเยสโน ครอยฟ์อยู่ต่อนุนเยสออกไป เพื่อสนับสนุนตำนานผู้เปลี่ยนโฉมสโมสร และขับไล่ประธานจอมเผด็จการในขณะนั้น ช่วงเวลา แปด ปีที่ครอยฟ์ครองบังเหียนที่คัมป์นู แม้จะจบลงอย่างขมขื่น แต่สิ่งที่เขาสร้างไว้กำลังตกผลึกเป็นมรดกที่ยั่งยืนเกินกว่าความสำเร็จถ้วยรางวัล หลังพ้นยุคครอยฟ์หลายสิ่งเปลี่ยนไป แต่หลายอย่างก็ยังดำเนินต่อบนรากฐานเดิมที่เขาวางไว้ แนวทางการเล่นที่ครอยฟ์ปลูกฝัง ฟุตบอลเกมรุกที่ครองบอลแน่นหนา ต่อบอลบนพื้นอย่างสร้างสรรค์ และการเปิดโอกาสให้ผู้เล่นเยาวชน กลายเป็น ดี เอ็น เอ ของสโมสรบาร์เซโลนาไปโดยปริยาย ครอยฟ์ได้ปฏิวัติระบบเยาวชนของลามาเซีย หันมาให้ผู้เล่นตัวเล็กที่ทักษะดีมากกว่าจะคัดเลือกจากรูปร่างสูงใหญ่ ผลลัพธ์คือบาร์ซ่าสร้างดาวรุ่งเทคนิคสูงขึ้นมาประดับวงการหลายรายในยุคถัดมา เช่นชาวิเฮอร์นันเดส อันเดรส อิเนียสตา และที่สำคัญคือเป๊ป กวาดิโอลา จอมทัพร่างบางที่ครอยฟ์ดันขึ้นชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี กวาดิโอลาคือเด็กปั้นของครอยฟ์ในสนาม ก่อนจะเติบโตขึ้นมาสานต่ออุดมการณ์ฟุตบอลของอาจารย์ เขากลายเป็นเฮดโค้ชที่นำบาร์เซโลนายุคใหม่ครองความยิ่งใหญ่ได้อย่างเหลือเชื่อ พาทีมคว้าแชมป์นับไม่ถ้วน ด้วยฟุตบอลเกมบุกต่อบอลสวยงามจนผู้คนทั้งโลกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา ซึ่งความสำเร็จนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะปรัชญาของครอยฟ์ที่ฝังรากลงลึกในทุกอณูของสโมสรนั่นเอง เป๊ป กวาดิโอลาเองยังเคยถ่อมตนยืนยันว่าความสำเร็จของเขาเทียบไม่ได้เลยกับยุคดรีมทีม เพราะทีมนั้นคือผู้บุกเบิกที่ปลุกชีพให้บาร์เซโลนาพ้นจากยุคมืด หากไม่มีดรีมทีมเราคงไม่มีวันนี้ เป๊ปกล่าวไว้ในปี สองพันสิบเอ็ด พร้อมชี้ว่าทุกถ้วยรางวัลที่บาร์เซโลนาคว้ามาในยุคหลังล้วนเดินตามทางที่ครอยฟ์สร้างไว้ทั้งสิ้น ไม่เพียงเท่านั้นอิทธิพลของครอยฟ์ยังขยายออกนอกถิ่นคัมป์นู บทเรียนฟุตบอลสไตล์ครองบอลบุกแหลกของเขาถูกนำไปปรับใช้กับทีมชาติสเปนระหว่างปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง ซึ่งประกอบด้วยแกนหลักผู้เล่นจากบาร์เซโลนาส่งผลให้ทีมชาติสเปนยุคนั้นครองความยิ่งใหญ่ในเวทีโลก ด้วยสไตล์ต่อบอลอันลื่นไหล ควบคู่กับการคว้าแชมป์ทุกรายการ เรียกได้ว่าปรัชญาของครอยฟ์ได้ซึมลึกเป็นส่วนหนึ่งของวงการฟุตบอลสเปนอย่างแท้จริง เรื่องราวของ Dream Team โยฮัน ครอยฟ์จึงเป็นมากกว่าเทพนิทานความสำเร็จ หากแต่มันคือจุดเริ่มต้นของปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนวิถีฟุตบอลของบาร์เซโลนาไปตลอดกาล จากสโมสรที่เคยซบเซาและขาดความเชื่อมั่นในปลายยุค แปดสิบ บาร์ซ่าถูกปลุกขึ้นมาเป็นมหาอำนาจลูกหนัง ด้วยแนวทางการเล่นอันสวยงามมีเอกลักษณ์ ซึ่งครอยฟ์ได้บรรจงวาดลวดลายไว้ให้ เหล่าลูกศิษย์ทางความคิดของเขายังคงสืบทอดจิตวิญญาณนี้ต่อรุ่นแล้วรุ่นเล่า พิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตบอลที่สวยงามและความสำเร็จสามารถเดินเคียงข้างกันได้ ดังที่โรนัลด์ คูมัน หนึ่งในสมาชิกดรีมทีมเคยกล่าวยกย่องเจ้านายของเขาไว้ว่า ครอยฟ์วางรากฐานทุกสิ่งที่คุณเห็นในวันนี้ เขาพลิกโฉมสโมสร หยุดยั้งความยิ่งใหญ่ของมาดริดลง และที่สำคัญ เขาได้พิสูจน์ว่าคุณสามารถเล่นฟุตบอลสวยงาม พร้อมคว้าแชมป์ได้ในเวลาเดียวกัน แม้เวลาของดรีมทีมจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่มรดกทางฟุตบอลที่โยฮัน ครอยฟ์สร้างไว้ ยังคงเปล่งประกาย และจะเป็นแรงบันดาลใจให้สโมสรแห่งนี้ รวมถึงโลกฟุตบอลต่อไปอีกนานเท่านาน